สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเออร์นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมที่ชื่อว่า Bedwars นะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ใน map ทีมสี่คนมีทั้งหมดสี่ทีมนะฮะ โอ้โห มีคนมีผ้าคลุมด้วยโคตรโหดนะฮะ กูถอนคำแป๊บ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ต่อหน้าต่อตา <laughs> เดี๋ยวนะ เรียบร้อยครับ จะเหลือได้จังไดโดดไปขนาดนั้นนะฮะ โอ้โห อะไรวะ โอ้โหใส่เข้าไปโอเคมาผมว่าผมพึ่งทีมผมไม่ได้แล้วแหละนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดหัวเลยนะฮะ กับการสเต็ปการโดดแบบเมื่อกี้นะครับ โอเคไหมเดี๋ยวเราทำไอ้กล่องก่อนแล้วกันนะครับ เอามาสักสองเนี่ยนะสองกล่องนะครับ วางลงไปแชร์ของกับเพื่อน แล้วก็อีกอันนึงก็เก็บไว้เลยดีกว่าผมว่านะอือฮึ อันนี้ก็ยืนฟาร์มอย่างเลยโอ้โหเดี๋ยวนะต่อไปถึงกลางแล้วล่ะโคตรโหดดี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 ด่านนี้รู้สึกทองจะเกิดเยอะด้วยนะฮะตอนนี้ผมอยู่สีเขียวนะครับเป็นอะไรที่แจ่มเนาะหวังว่ามันจะไม่ไปเกรียนเตียงกันนะแบบผมไม่ชอบเลยพวกเกรียนเตียงในนะฮะเออเป็นยังไงไม่รู้นะครับ อืมความรู้สึกว่าไม่ชอบนะ you know มันเกรียนเตียงมันง่ายเกินไปไหมอะไรแบบนี้มันต้องบุกกันแบบเต็มยศเดียวไหมเกาะเต็มยศ you know เออหรือเปล่าวะ <laughs> เอายังไงก็ได้เถอะนะ ในสถานะที่ผมแบบเคยเกรียนมานะครับอืม เอิมเอาไงดีวะเดี๋ยวผมทำบล็อกไปกลางแล้วกันนะ เอิมแล้วก็อาหารครับขอเป็น เนื้อหมูนะฮะโอเค เฮ้ยหวัดดีสีเขียวสีเรานี่ว่าตกใจหมดเลยนะครับรู้สึกว่าด่านนี้ทองจะเกิดเยอะด้วยนะฮะใช่ไหม เออถ้าเสียงผมเปลี่ยนก็อย่าว่าผมเลยนะครับผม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 เป็นหวัดนิดนึงนะฮะวันนี้ แต่ก็ไม่ได้เป็นมากอะไรเนี่ยนิดนึงอยู่เนาะนิดนึงนิดนึงเข้าใจไหมคำว่านิดนึง สีเหลืองรู้สึกมันจะเอาทองกับฐานเนี่ยซึ่งผมไม่ยอมนะครับเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนมันมาบุกเฮ้ยเพื่อนมาช่วยเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 แป๊บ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  เฮ้ยปะโถเอ้ยอย่างนี้แล้วกันอย่างนี้แล้วกันเพื่อนมันหนีนักใช่ไหมเฮ้ยทำไมผมแหลกจังวะอะไรวะเดี๋ยวนะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องฆ่าหมอนี่มันมีทองอยู่ในตัวมันมีทองในตัวเฮ้ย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 มันแหลกเว้ยเดี๋ยวแหลกแบบนี้ก็ได้ล่ะเดี๋ยวนะ ไอ้บ้า บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยวิ่งหนีอยู่ได้ นะครับเดี๋ยวต้องไอ้นี่ไอ้หมอนี่มาดิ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 เออเออแหลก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  โถ่เอ้ยมาสิวะ มาสิมาสิอืม อะไรของมันโอ้ตกใจเพื่อน <laughs> โทษทีนะฟันผิดคนนะจ๊ะ โอเคเก็บทองมาครับ ทองก็ไม่ค่อยมีเลยแถวนี้เดี๋ยวผมอุดตรงนี้เลยแล้วกันนะพวกเกียนมันจะได้มาเอาทองไม่ได้นะฮะโอเค นะครับฮะให้ทองเราโอ้โหขอบคุณครับ ใจดีมากๆนี่กันแล้วไม้สติ๊กไม้สติ๊กแหลกเว้ยแหลกก็สู้นุ้ยแหลกก็สู้นุ้ยโอ้โหไม่อยากเก็บทองโอ้โห แสบมากแสบมากเออฆ่ามันหน่อยดิ <laughs> ไม่ช่วยกันฆ่าเลยโอ้โหอ่ะอ่ะมันบุกฐานคนอื่นแหละเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งบุกไอ้นี่ก็เกรียนจังเลยโว้ยเกรียนจังเลยเกรียนจังเลยเกรียนจังเลยฮะเกรียนจังเลยให้ให้เพื่อนเราเกรียนแหละเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งเกรียนได้ไหม ฮะขอฟาร์มของก่อนเซ เกมมันจะจบเร็วไงครับถ้าเราเจอพวกเกรียนเนี่ยเออฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันอืมผมแหลกว่ะ อะไรวะ เอองงเว้ยเดี๋ยวนะ นี่ไงเราเอาตีไม่โดน <laughs> เดี๋ยวตีไม่โดนแหลกมากณจุดจุดนี้ไอ้บ้า โอ้โหเข้าไม่ได้ด้วย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มามาลุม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 ไว้จังหวะนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเอามีคนไปฐานโอ้ my god เดี๋ยวกลับฐานแป๊บเดี๋ยวนะ ไม่จริงนะไม่จริงนะไม่เอานะแบบนี้ไม่ดีครับไม่ดีมันตายยังวะ เฮ้ยเพื่อนฆ่ามันดิฆ่ามันเออตายแล้วใช่ไหมสวย อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทำดีทำดี โอ้ยเป็นอะไรที่ เกือบจะเตียงพังนะฮะถ้าเกิดไม่มีเพื่อนอยู่ฐานนี้จบเลยนะครับโอ้โหเหล็กมันไม่เก็บกันเลยเว้ย พวกนี้วิ่งเกรียนเหรอ <laughs> วิ่งเกรียนแบบนี้ก็ได้นะฮะเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมทำเกาะก่อนแล้วกันนะครับรีวิวตันเลยแล้วกันนะ โอเคถอดใส่แล้วก็เก็บของพวกนี้ไว้ให้เพื่อนเรานะฮะอ่ารวมถึงเหล็กด้วยไหมเออเอาเหล็กไปเลยนะเดี๋ยวผมทำดาบเลเวลตันเลยแล้วกันนะครับนะจะได้เป็นอะไรที่แจ่มมากนะ โอเคเดี๋ยวผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอเคปั๊บอ่า เป็นแหลกๆครับผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร เดี๋ยว ขอเหล็กสักห้าก้อนได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำแบบ ยาไงทำยายาฮิวนะฮะเอาไว้ฮิวเลือดผมตอนผมเลือดใกล้หมดตรงกลางเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปกลางกันนะฮะไปฟาร์มทองกันรัวๆเลยนะครับรอบนี้ผมคิดว่าผมพร้อมมากตอนนี้โอ้โห เดี๋ยวดูดูดูมันต่อทางไอ้บ้าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเถอะโอ้โหโอเคต่อไปเลยพวก ทำดีทำดีโอ้โหทองโอ้ตกมาต่อนะต่อตาโอ้โหมันเก็บทองมันแย่งผมเก็บเลยครับณจุดจุดนี้ โอเคเก็บอีกด้านหนึ่งก็ได้เว้ย โอเคทองตรงกลางนี้ครับ อ่าฮะเก็บมาเลย โอเคเพื่อนเราโอ้โหเดี๋ยวนะไปไปกลับกลับกลับฐานไปผมรู้ว่าไอ้นั่นทองเยอะแน่ๆนะฮะณจุดจุดนี้โอ้โหเดี๋ยวนะเออเฮ้ยโดนฆ่าโดนฆ่าโอ้โหเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ อ่ะมามามาเออนั่นแหละ <laughs> มียาฮิวเว้ย โถ่เดี๋ยวนะ ผมเก็บทองแป๊บนะ เฮ้ยสีแดงก็จะบุกแต่สีเหลืองเว้ย อย่างนี้ละกันอย่างนี้ละกันเฮ้ยเดี๋ยวเก็บทองแป๊บเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งไปนะ เฮ้ยสีเหลืองไปด้วยกันทำไม <laughs> เลือกคนเกาะกากดีกว่าเว้ยเฮ้ยแหลกๆเว้ยเดี๋ยวนะผมต้องเล่นเวอร์ชั่นไหนมันถึงไม่แหลก เดี๋ยวนะเออตีมันให้โดนตีตีมันไม่โดนตีมันไม่โดนนี่อย่างนี้แล้วกันเออ เดี๋ยวเดี๋ยว สีแดงสีแดงเหรอสีแดงเหรอสีแดงนี่นี่อย่างนี้กันสีแดงอย่างนี้แล้วกันเออแจ่มไหมล่ะ โอ้โหได้ทองมากี่ก้อนนะครับเจ็ดก้อนมันแหลกอย่างนี้ไงผมไม่อยากเล่นเซิร์ฟฝรั่งแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนไปเล่นเซิร์ฟไทยดีไหมวะ เรื่องไงดีวะครับ <laughs> มันเป็นแหลกๆยังไงไม่รู้นะ หรือว่า หนึ่งจุดแปด เขาไม่ support เราวะ ฮะ ตอนนี้ผมเล่น หนึ่งจุดแปด นะ เพราะว่า หนึ่งจุดไอ้สิบเอ็ด มันเข้ามาไง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะฮะ เข้ามาผมก็เลย เกิดเป็นโก้คันทั้งสองทีมพร้อมกันเลยครับ <laughs> รีบล่ะ เดี๋ยวนะ สงสัยเขารีบครับ นะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ หนึ่งจุด ไอ้นั่นดูนะฮะ หนึ่งจุด หนึ่งหนึ่ง นะฮะ ไอ้เป็น เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ เผื่อมันจะน่าจะดีขึ้นนะ ผมไม่รู้นะ แต่ที่รู้ตอนนี้ lag มากนะฮะ lag มากๆนะครับ ไม่รู้ว่าบล็อกจะ lag ตอนไหนได้เลย ชึบ โอเค โดดไปได้อยู่นะ เดี๋ยวผมทำธนูเลเวลตันเลยแล้วกันนะ ไม่มีใครขึ้นไปบนบอลลูนนะเหรอ น่าจะมีทองเยอะนะ อ่าฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมรู้สึกว่าเตียงสองทีมนั้นจะพังแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมทำธนูเก็บพวกนั้นเลยก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ โอเค จัดไป นะ เยี่ยม แล้วก็ pickaxe สักอันครับ นะ มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีเลย อ่า เดี๋ยวผมนี่แล้วกัน ขอบล็อก โอเค ไหนดูซิ เอ่อ สีเหลืองรู้สึกว่าจะเต็มนะฮะ สีแดงเหลือ <laughs> หนึ่งคน โอ้โห น่าสงสารมากนะครับ โอ้โห พวกนั้นตีกันตกรัวๆ เฮ้ย พวกฝรั่งไม่แหลกกันหรอวะ ไม่เป็นแหลกๆวะ โอ้ my god เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเก็บสีเหลืองก่อนแล้วกันครับ น่าเป็นห่วงนะฮะ มีตั้งสามคนเนี่ย เราต้องไอ้ทำให้มันอ่อนกำลังลงก่อนนะ โอเค ไปขึ้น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 ไป ไปไปขึ้นไปเลยครับ จังหวะนี้ เรามีแค่ธนูเราก็ได้แล้วเนี่ย สีเหลืองมันไม่มีอะไรเนี่ย มันตายรอบเดียวก็จบแล้วเนี่ย ผมว่า นะ ยิงไปโลด ตูม โอ้โอ โอ้โอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออ แอบอยู่ข้างหลังนั้นสองคนเลยเหรอ คนนี้สิ มานี่สิ มานี่ดิ มานี่ดี ตายหนึ่งแล้ว ตายสองมามึงที่นี่ ตาย ตายสอง ตายสอง ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ แอบอยู่ไส มันแอบอยู่ไหนวะครับ ไม่รู้นะ อ๋อ มีการซ่อนเหล็กไว้ด้วย <laughs> แย่งกันขนาดนั้นเลย โอ้ ตรงนี้ก็เยอะนี่วะ โอเค ดี นะครับ สีเหลืองอีกหนึ่งคนไปไหนวะ ไม่รู้ครับ เขาน่าจะซุ่มทุบเตียงเราหรือเปล่าครับ อ๋อ สีเหลืองคนหนึ่งโดนสีเราฆ่าแล้วนะ โอเค สีแดงมันน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ มันอยู่ตรงไหนวะ เมื่อกี้เห็นวิ่งมากลางหรือเปล่า ไม่รู้นะ อ๋อ อ๋อ ใช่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  มันอยู่กลางครับ นี่ผมเล็งธนูไว้รอเลย เล็งธนูไว้รอเลย อย่างนี้แล้วกัน มามามา come on dude come on dude จะไปไหน จะไปไหน เลือดไหลเหลือน้อย เรารู้นะ โดนธนูอัดไปสองดอกขนาดนั้น ผมว่าไม่น่ารอดนะฮะ <laughs> นี่อย่างนี้ มามา มา แหลกก็สู้ แหลกก็สู้ มาดิ มาดิ มาดี มาดี เออ นะ แหลกก็สู้นะเว้ย โอ้โห ทอง โคตรมหาศาล <laughs> มันเอาบล็อกมาอ้อมไว้เหรอ แล้วไม่มีคนเห็นนะฮะ อะไรแบบนี้ โอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่สี สีน้ำเงินนะฮะ เหลือแค่สีน้ำเงิน สีสุดท้ายแล้วล่ะเนาะ นะครับ เดี๋ยวว่าผมไปทำไอ้นั่นดีกว่านะฮะ ไปทำยาไอ้ strength กับยา speed แล้วก็บุกเลยดีกว่านะครับ เป็นอันไม่เสียเวลาใช่ไหม โอเค ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับฐานก่อนนะ เพื่อนเราอย่าเพิ่งไปเกรียนเตียงก่อนนะ อยากขอเตียงสักอันหน่อยได้ไหมแบบเหลือเตียงมาให้สักอันหน่อยแบบจะได้ระเบิดนะฮะเอออะไรแบบนี้ นะครับโอเคหวังว่าพวกนั้นมันจะ ไม่ระเบิดเตียงก่อนเรานะโอ้โหของโคตรเยอะโคตรแจ่มนะเดี๋ยวผม อย่างนี้แล้วกันนะ ปั๊บปั๊บนี่โอเค แล้วก็นี่ครับยาสเต็งสักหนึ่งอันนะนอกนั้นก็เก็บไว้ฐานดีกว่าครับเดี๋ยวตายแล้วมันเสียของนะ โอเคกินเข้าไปแล้ววิ่งไปกลางนะฮะ โอเคหวังว่าจะไม่แหลกนะนะ โอ้โหสีน้ำเงินแบบ โคตร professional นะฮะโอ้โหสีเขียวก็กำลังไปครับณจุดๆนี้โอ้เดี๋ยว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  โอเคโอเคไปเลยไปเลยเดี๋ยวเราจะไปพร้อมเพื่อนเราดีไหมผมว่าก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะก็ปีนขึ้นไปเลยครับณจุดๆนี้ ไปเลยไปเลยไปเลย โอเคโอเคไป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  นี่ครับเรียบร้อยโดนแน่ๆบอกเลยนะกินยา strength เลยแล้วกันนะ แล้วก็ตามด้วยยา speed อีกขวดนะฮะน่าจะเป็นอะไรที่แจ่มนะครับ โอเค พร้อมถามว่าใจมาไหมไม่มาเลยมันมีธนูไงโอ้โหเดี๋ยวธนูเดี๋ยวมันมีแล้วก็มีครับอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวนะ เฮ้ยเพื่อนหลบหน่อยดิวะ นี่อย่างนี้โอ้ยิงไม่โดนวะครับ นี่อย่างนี้แล้วกันโอ้โหปิวนะเมื่อกี้ผมบอกเลย เดี๋ยวนะเฮ้ยเพื่อนอย่าบังดิโอ้โห เวนเอ้ย เดี๋ยวนะ โอเคหมอนั่นขึ้นมายิงอัดแสกหน้าไปดึงดอกโอเคเยี่ยมไปบุกเลยแล้วกัน ผมว่าน่าจะบุกเลยแล้วกันครับณจุดๆนี้ นะ เฮ้ยเพื่อนมันทำอะไรวะเดี๋ยวนะโอ้โห โดดไปอย่างนั้นเลยล่ะเดี๋ยวนะ <laughs> โอ้โหต่อสูงไปไหมเฮ้ยไอ้นี่ก็จังเลยเว้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอึ๊บแบบนี้โอเควางบล็อกไม่ทันด้วยขอบคุณครับจะตายอยู่แล้วเนี่ย ฮึบนี่อย่างนี้แล้วกันครับอ๋อเดี๋ยวเราย่องไปทุบ <laughs> เลือดเหลือนิดเดียวเองจะไปทุบเตียงเขาได้ไงฮะ โอ้โหเดี๋ยวนะผมซุ่มแป๊บนะฮะซุ่มแป๊บ เลือดเหลือน้อยมากไม่ใช่อะไรผมก็เลยไม่บุกไง อ่าฮะรู้สึกว่าเขายังไม่รู้ตัวนะว่าผมมานะครับเดี๋ยวผมขอรีเลือดก่อนนะครับไม่ใช่อะไรนะ รีเลือดแป๊บใจเย็นใจเย็น นะครับโอ้โอโอ้โอเขามาวะเขามาวะ <laughs> มาทำไมเล่าเอามันเห็นผมแล้วชิบหายแล้วเห็นผมแล้วนี่อย่างนี้แล้วกันไอ้หมอนี่ก็ทำจังเลยเว้ยครับจังเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ ใจเย็นนะอืมอืมโอเคขอทุบเตียงหน่อยแล้วกันนะ ขอทุบเตียงหน่อยได้ไหมขอทุบเตียงหน่อยได้ไหม นี่เป็นไงโอเคขอคิวหน่อยได้ไหมรอบนี้ขอคิวหน่อยสิเออนั่นแหละเยี่ยมนี่นี่อย่างนี้โอเค โอ้ โอเคครับนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเคครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ